ครับ สวัสดีครับ พบกันนะครับกับ ssc service ดอท ดี ไอ วาย ช่องแห่งการเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับ เมื่อคลิปที่แล้วเราได้คุยกัน แล้วก็ได้อธิบายกันไปถึงเรื่อง เอ่อเกี่ยวกับความแตกต่างของแอร์บ้านธรรมดา นะครับ นั่นก็คือแอร์ที่เราเรียกว่าแอร์แบบ Fix-Speed กับแอร์ที่เป็นแบบระบบ Inverter ว่าแตกต่างกันยังไงนะครับ เราทราบกันไปแล้วนะ คราวนี้เราก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องระบบของแอร์บ้านกันนะ ซึ่งเราจะแยกเป็นสองอย่าง นะครับ ก็เหมือนกับตู้เย็น นะฮะ อย่างแรกก็คือระบบท่อหรือระบบทำความเย็น นะฮะ ซึ่งระบบนี้มีน้ำยาเข้ามาเกี่ยวข้อง นะครับ กับอีกระบบหนึ่งก็คือระบบไฟฟ้าหรือระบบควบคุม นะฮะ ด้วยไฟฟ้า นะครับ คราวนี้เวลาเราติดตั้งแอร์นะครับ แอร์บ้านไม่ว่าจะใหม่หรือเก่า เราก็ จะรู้นะครับ แล้วก็ทราบเลยว่า ส่วนประกอบของแอร์เนี่ย มันมีอยู่สองส่วน นั่นคือส่วนของคอยล์ร้อน แล้วก็ส่วนของคอยล์เย็น นะฮะ ส่วนของคอยล์เย็นตัวในเราก็เอามาติดตั้งภายในห้องนะครับ จัดการเดินท่อ ส่วนของคอยล์ร้อนหรือหรือตัวนอกเนี่ย ก็เอาไปติดตั้งไว้นอกห้องนะครับ จัดการติดตั้งแล้วเดินท่อ จากนั้นเราก็เอาท่อทั้งสองเนี่ย มาเชื่อมต่อกันนะฮะ จะโดยการแฟร์ หรือจะโดยการเชื่อม แล้วแต่สะดวกนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ แน่ใจว่าไม่รั่ว เราก็ทำการ ทำสูญญากาศ นะครับ หรือที่เราเรียกกันว่าการแวคคัม ให้ในระบบเนี่ยไม่มีอากาศหลงเหลืออยู่ นะครับ รวมไปถึงความชื้นด้วยให้มันออกไปจากระบบ เสร็จแล้วก็เติมน้ำยาเมื่อเราเช็คแล้วว่ามันไม่รั่วนะฮะ คราวนี้เรื่องระบบท่อเนี่ยโอเค มันเป็นอย่างนั้น นะครับ เราก็มาถึงเรื่องเกี่ยวกับระบบไฟฟ้าหรือระบบควบคุมนะฮะ ซึ่งก็ไม่มีอะไรยุ่งยากอีกนั่นแหละ เราก็เพียงแค่ต่อสายไฟ ตามที่กำหนดนะครับ ที่กำหนดไว้ที่หน้าแผงของตัวใน นะครับ หน้าแผง control ตัวในหรือคอยล์เย็น แล้วก็จุดต่อไฟ ตัวนอกของคอยล์ร้อน ซึ่งจะมีตัวอักษรหรือหนังสือเนี่ยเขียนกำกับไว้ นะครับ อย่างเช่นเราจะเห็นว่ามีจุดต่ออยู่ สอง จุด จุด L นะครับ จุด N นั่นก็คือจุดไฟเข้า สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เส้นลายกับเส้น neutral นะฮะ นะถ้าเกิดเป็น แอร์ Fix-Speed ธรรมดาเนี่ย การต่อเนี่ย ง่ายๆเลยครับ เพราะว่าที่คอยล์ร้อนคอยล์เย็นจะเขียนตัวอักษรกำกับไว้เลยนะฮะ แต่คราวนี้ความแตกต่างมันอยู่ตรงนี้นะครับ คอยล์ร้อนคอยล์เย็นของแอร์แบบธรรมดาหรือ Fix-Speed เนี่ย ต่อแค่นั้นจบครับ เพราะว่าการทำงานเนี่ยการส่งไฟจากบอร์ดในไปบอร์ดนอก หรือไปที่คอยล์ร้อนเนี่ย เป็นการส่งไฟ สองร้อยยี่สิบ ออกไปให้คอยล์ร้อนทำงานนะฮะ แต่ ถ้าเป็นระบบอินเวอร์เตอร์ นะครับ หรือระบบที่ต้องควบคุม นะฮะการทำงานที่คอยล์ร้อนด้วยเนี่ย ไอจุดสายที่ต่อไปเนี่ยจุดสองจุดแรกคือ L กับ N เนี่ยต่อเหมือนกันนะครับ แต่จุดที่สามเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเป็นอินเวอร์เตอร์เนี่ยก็จะเขียนไว้ว่า หนึ่ง สอง และสามนะครับ หนึ่ง สอง ก็หมายถึง L กับ N ส่วน สาม นั้นคือสาย control นะครับ หรือสาย Data ข้อมูล นะฮะ การทำงานของ แอร์แบบอินเวอร์เตอร์เนี่ย จะใช้ บอร์ด นะครับ หรือวงจรอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย มีอยู่ฝั่งละบอร์ดนะครับ ที่คอยล์เย็น หนึ่ง บอร์ด ที่คอยล์ร้อน หนึ่ง บอร์ด แล้วเราเอาสายข้อมูลสัญญาณตัวเนี้ยนะครับ เป็นตัวเชื่อมต่อข้อมูล ระหว่าง คอยล์ร้อนกับคอยล์เย็น หรือตัวนอกกับตัวใน นะครับ เพื่อให้ คอยล์ร้อนคอยล์เย็นเนี่ยหรือตัวในตัวนอกเนี่ยสามารถถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็คือ คุยกันรู้เรื่องแล้วทำงานได้นะครับ ความสำคัญมันอยู่ตรงนี้ นะความสำคัญของ แอร์แบบอินเวอร์เตอร์เนี่ย ก็คือตรงจุดที่เป็นสาย Data นี่แหละ ถ้าสายตรงนี้หลวมหลุดหรือขาดเนี่ย ปัญหาก็จะเกิดแอร์อาจจะไม่ทำงานครับนะฮะอย่างในกรณีที่ผมไปดูมาอย่างตัวเนี้ยนะครับ ก็คือเกิดการกระพริบ ของไฟสีส้มที่อยู่ที่ตำแหน่งของ timer กระพริบ หก ครั้ง นะครับ ซึ่งไปดู manual Data เนี่ยเขาก็บ่งบอกว่า control ข้อมูลเนี่ย มีปัญหา นั่นคือคุยกันไม่รู้เรื่อง หรือสายอาจจะขาด หรือตัวบอร์ดเองอาจจะมีปัญหานะครับ ไม่ส่งสัญญาณมาให้ นะฮะ เพราะฉะนั้น ผมจะสรุปอย่างนี้นะฮะ ว่าอินเวอร์เตอร์เนี่ย การทำงานเนี่ย นอกจากมีไฟที่จ่ายให้แล้ว L กับ N สิ่งที่สำคัญก็คือ สายข้อมูลเส้นนี้แหละนะครับนะฮะ ซึ่งจะมีการส่งข้อมูลระหว่างคอยล์ร้อนคอยล์เย็นหรือให้มันคุยกันให้รู้เรื่อง นะฮะ ความเป็นจริงหรือจริงๆแล้วไม่ได้มีอะไรมากแต่ว่า ก็ยังมีอีกหลายคนที่เกิดข้อผิดพลาด นั่นก็คือ เข้าใจว่าไอ้จุดของ เส้นที่ต่อเป็นข้อมูลหรือ Data เนี่ย บางท่านอาจเข้าใจว่ามันเหมือนกับแอร์ธรรมดาหรือแอร์ Fix-Speed นั่นก็คือมันใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ นะครับ จุดนี้ถ้าเผลอหรือเราไม่รู้ หรือเราคิดว่ามันเหมือนกันเนี่ย แผงวงจรก็จะเสียหายนะครับ ถ้าคุณเอาไฟ สองร้อยยี่สิบ จ่ายเข้าไปที่จุดนี้ โดยเข้าใจว่า มันเหมือนกับแอร์บ้านธรรมดา เสียหายแน่นอนครับนะเพราะฉะนั้น จุดประสงค์หลักก็คือมีเท่านี้ให้เรารู้และเราเข้าใจในเบื้องต้นนะฮะ เพราะว่าแรกๆเนี่ยจะเป็นเบื้องต้น ก่อนที่เราจะลงลึกเข้าไปใน ระบบของอินเวอร์เตอร์นะฮะ ตรงนี้เราก็เตือนไว้ แล้วก็ให้คุ้นกับ จุดนี้นะครับว่า อินเวอร์เตอร์มันแตกต่างกับแอร์ธรรมดาตรงนี้นะครับ เราจะได้ไม่หลงเวลาไปเจออินเวอร์เตอร์เราจะได้ไม่งงนะครับก็เหมือนกับบางท่าน คอมของอินเวอร์เตอร์เนี่ย เขาไม่ให้ใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ ใส่เข้าไปแต่บางท่านไม่รู้ ก็เอาไฟ สองร้อยยี่สิบ ไปทดสอบปรากฏว่าช็อตครับกดลวดไหม้ นะฮะก็มีอยู่บ่อยๆนะที่โทรมาถามแล้วก็โทรมาปรึกษา เพราะฉะนั้น คลิปนี้ก็มีเท่านี้ นะฮะเป็นเบื้องต้นที่เราให้รู้จักกับระบบอินเวอร์เตอร์ ในเริ่มแรกก่อนที่เราจะ ต่อไปเราก็จะไปไล่วงจรนะครับไปดูการจ่ายไฟ ซึ่งก็เหมือนกับ แอร์ Fix-Speed แต่ว่ามันมีอย่างอื่นต่างหากแตกต่างกันอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากตรงนี้ไว้เพียงเท่านี้ อาจจะได้สาระ บ้างเล็กๆน้อยๆ ก็อย่าเพิ่งรีบร้อน กันนะฮะนะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไป นะครับจากนั้นก็ขอให้ความรู้จงสถิตอยู่กับตัวท่าน ทุกทุกท่าน ทุกๆคน ตลอดไป กราบขอบพระคุณครับที่ติดตามรับชมมาจนถึงช่วงท้ายนี้ สวัสดี